อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะมา อ่าเล่าถึงกล่อง กล่องรีโวนะครับ เป็นฝากมาเป็นอุทาหรณ์นะครับ เป็นจากประสบการณ์ อันนี้ส่งมาจากสปปลาวนะครับ ส่งมาให้ซ่อมนะเรามาลองกัน อันนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ก่อนจะเสร็จก็ ล่อไปสองวันกว่าๆสามวันนะครับ ไล่ยากจริงๆ ปัญหาเรามาคุยกัน ว่ามันจากอะไรนะครับ อันนี้สตาร์ทติดปกติเร่งเร่งปกตินะ ตอนมานี้ ไม่ติดเลยนะครับ ขึ้นโค้ดนี่บานเลยนะครับ โค้ดเยอะ อันนั้นไม่ได้ถ่ายไว้ ก็ อันนี้ก็เหลือระบบ ระบบไฟ อันนี้ไม่เกี่ยวกับกล่องนะครับ โค้ดนี้ไม่เกี่ยวกับกล่อง เป็นที่ตัวรถนะครับ อ่ะอันนี้เป็นที่ตัวรถ อ่ะแล้วเดี๋ยวมาดูมามาเล่ากันฟังนิดนึงอันนี้ดับเครื่องก่อนนะครับ ดับเครื่องนิดนึงนะฮะอ่ะมาดู แป๊บนึง อ่ะ คือปัญหาของกล่องนะครับ ปัญหาของกล่องใบเนี้ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่ากันในห้องดีกว่าอ่ะ เดี๋ยวขอถอดกล่องนะ อ่ะมาเล่ากันต่อนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับกล่องใบนี้นะครับ ฝากเป็นอุทาหรณ์ฝากเตือนเลยแหละครับ ฝากเตือนทุกท่านนะครับ เวลากล่องสตาร์ทไม่ติดเนี่ย อันนี้ ที่กล่องจากจากประสบการณ์ที่เขาส่งมาทุกกล่องนะครับ จะเจอปัญหามันเหมือนกันคือ ถ้ามันสตาร์ทไม่ติดเนี่ย เขาพยายามที่จะมาจิ้มมาต่อตรงต่อมันไม่ใช่มาที่ X นะ พอที่จะมา จิ้มนู่นจิ้มนี่ต่อตรงนู่นต่อตรงนี้ ให้มันติดให้มันสตาร์ทติดดูเลยอะไรเปลี่ยนออกมาแล้วลูกกี่ตัว ไม่รู้ไล่เปลี่ยนกันเยอะแยะเลยครับไหม้ทุกตัวเสียทุกตัวตัวนี้ไหม้นะครับตัวตัวไหม้เดี๋ยวเอาให้ดู ขาไหม้เห็นไหมครับ จริงๆอ่ะมันเวลามันเสียเท่าที่เจอมามันก็ไม่ได้ไหม้ขนาดนั้นหรอก ปัญหาของการไหม้การอะไรเนี้ยมันจะมาจาก การที่ สตาร์ทไม่ติดแล้วก็เอาสายไฟเนี่ยมาจิ้มมามาจิ้มขั้วนะครับรอยจิ้มมาตอนตอนมาเนี่ยรอยจิ้มมาเนี่ยค่อนข้างจะจะพอสมควร นะเห็นรอยจิ้มรอยอะไรมาเขี่ยมาเป็นเป็นรอย spark ของไฟนะครับ มันมันก็ มันไม่ใช่รถรุ่นเก่าพอที่จะมาทำอย่างนั้นได้นะ ถ้ากล่องเสีย สตาร์ทไม่ติด ถ้าไม่อยากจะเปลี่ยนไม่อยากจะ อ่านี่ก็อยากจะซ่อมเนี่ยอย่าไปทำอย่าไปทำเยอะอย่าไปเขี่ยนู่นเขี่ยนี่ เราหวังว่าจะฟุกแล้วติดมันไม่มีหรอก มีแต่จะเสียเพิ่มนะครับ กรณีนี้เหมือนกันกว่าจะจบได้ใน อ่ะก็มาไล่เปลี่ยนให้ไล่เปลี่ยนให้ อ่าไล่เปลี่ยนพวกนี้ให้ไล่เปลี่ยนพวก ฝั่งนี้ให้ โอ้ก็จะ ก็จะจบได้นะครับเหนื่อยพอสมควรนะครับเหนื่อยมาก มันไล่นะมันมันไล่จากการที่เราไปจิ้มให้มันช็อตให้มันหวังว่ามันจะติดมันก็มีโอกาสเหมือนจะติดมั้งก็ไม่รู้นะ จิ้มยังไงจิ้มไปจิ้มมาบอร์ดช็อตกันหมดเลยวัดตัวไหนช็อตหมดเลย พอช็อตหมดทำไงก็ต้องมาไล่เปลี่ยนปวดหัวมันไม่ได้ช็อตแค่นั้นดิครับเนี่ย ก็พวกกล่องพวกนี้เมื่อไฟมันไฟมันผ่านโดยที่ไม่ได้ผ่าน ผ่านโดยปริมาณของมันที่มันต้องการมันจะไปเยอะมาก โชคดีที่ ซี พี ยู ตัวนี้ไม่เสียถ้าเสียก็คือทิ้งนั่นแหละ ซ่อมก็คงไม่คุ้มนะครับฝากกันนะฝากกันบ้านเราก็ มันก็มีนะครับบางคนก็ทำเหมือนเขานี่แหละ บางคนนะบางคนก็ หวังว่าจะฟุกซะหน่อยเออจะได้ไม่ต้องเสียค่าซ่อมประมาณนี้ จิ้มไปจิ้มมาพังจ่อย พังเยอะกว่าเดิม อันนี้ก็พังเยอะกว่าเดิมเนี่ย ซ่อมเยอะกว่าเดิมเนี่ย อ่าจากที่จะซ่อมไม่กี่ตัวเปลี่ยนไม่กี่ตัวจบไม่กี่บาท มาซ่อมกันซะบานเลยเยอะเลย คนซ่อมก็ปวดหัวนะครับ มันไม่ก็ไม่ก็ไม่อยากนั่นหรอกก็ซ่อม ซ่อมไม่เยอะเราก็คิดไม่แพงนะครับไม่ใช่ว่าจะคิดตามคิดเหมาอย่างเดียวไม่ใช่ซ่อมน้อยเราก็คิดตามราคาคุณมาเสียน้อยเราก็ เราก็คิดคุณถูกไปนะครับ คุณมาเสียเยอะมันก็ตาม ความยากง่ายของของมันไปนะครับฝากกันไว้นะครับอย่าไปเคลียร์อย่าไปช็อต อย่าไปหวังฟุกมันไม่มีมันไม่ใช่ Mighty X ไม่ใช่ ที เอฟ อาร์ พอที่จะมาต่อสายไฟตรงแล้วติดนะครับ นี่แหละอ่ามาเล่าสู่กันฟังอ่าอันนี้กล่องใบนี้ก็ซ่อมเสร็จนะครับพร้อมส่ง ส่งไปให้เขา ใช้งานนะครับ ก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ